กินหอยแครงพี่น้อง หอยแครงหอยแครง ซื้อหอยแครงมาหั่น เปิดเบิ่งบ่แหละ สุกหลายมันโหดมันตัวน้อยได้
เนี่ย
หอยแมงภู่น่ะ
เออ ลายกำลังขึ้น
ไว้ให้แซ่บหน่อยเด้อ เจ้านั่นบ่ได้มา
คักขนาดพี่น้องเลย
คักหั้นล่ะ
เมนูวันหยุด แม่บ้านจัดให้พี่น้อง อื้อหือ เดือนละเทื่อ ใส่ปุ่นลงไป โลหนึ่งน้อยเดียวพี่น้อง กินยังได้สิเหลือ อืม โอ้ย มันอยากพากพี่น้อง อืม
พอแล้วหอยแมลงภู่น่ะ
เบิ่งติล่ะ
เบิ่งถือกล้องอยู่
ก็ถือกล่องไปเบิ่งเลยครับ อืม ไปเบิ่ง
นึ่งหอยแมลงภู่ไว้นำพี่น้อง ทางนี้ก็รอกินพร้อมหอยแมลงภู่ก็บ่ได้ แล้วแล้วก็กินเลยโลด สำหรับคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องจ๋า กินหอยแครง